ไหนมาดูสิ
สวัสดีค่ะ ช่องยายหลานอลเวงนะคะ มื้อนี้ จ้า มื้อนี้
อ่า
มีผู้
นี่เหรอ
ใหญ่ใจบุญเพิ่นมาเลี้ยงหมูกระทะร้านเจสีค่ะ
เอามาตรวจมาวัดอุณหภูมิกัน
จ้า ไปตรวจเลยค่ะ
จ้า
มีการคัดกรองอย่างดี ค่ะ
จ้า
เพิ่นคัดกรองพร้อมค่
ที่
ผ่านค่ะผ่านค่ะ
ะคุณครูค่ะผ่านค่ะ
มากินเนื้อย่างด้วยกันนะคะ
มานะคะ
ค่ะ
สุดแซ่บค่ะ
เพิ่น ค่ะเบิ่งดูเพิ่นเพิ่นเลือก
ดูสิคะ
มีแต่สัน มันมัน
มันมัน นะ ตัวนั้นเลย
อืมอย่าเอานั่นหลายคนได้สิกินเฮาบ่กินได้มันมันนี่ค่ะ
อ๋อตั้ง เลยเอาออกแล้วอืมเนี่ย
เออ ฮะ จัดไป
อย่าไปถ้าไม่มันมันเธอก็เหมือนฉันฉันก็เหมือนเธอ
จัดไป
ฉันมาอันนี้ อืม
ค่ะ น่ากิน เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บพี่น้อง
น่ากินค่ะเป็นแซ่บค่ะ
เบิ่งคุณนายตวง
แซ่บแซ่บค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
กับคุณครูคนสวยค่ะ
เอาตรงนี้ค่ะ เอาใส่เลยค่ะ
อะไรอีกลูก
เอาใส่ให้ลูกๆอ่ะ
เอาอะไรอีก ของหมูที่เขาจะ
เอาสามสิบกีบเลย
เอาเลยค่ะ
สามสิบกีบด้วยคุณชอบ
กินเลย เอาเลย
กินให้หมดนะคะ
ไหมสามสิบกีบอ่ะ
มัก
เออก็ว่าไป
อืม อืมจัดไป
เอาอะไรอีก
อืม
อันนี้เหรอ
อืม
คนนะเพิ่น
จัดเลยค่ะจัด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 
ต้องกินนะคะ
ค่ะอันนี้ค่ะ
เพิ่นลดความอ้วนว่าซั่นพี่น้อง
เมื่อเดียวเมื่อเดียว
กินเลย
ลดความอ้วน
<laughs> มันเดียวค่ะ
เอาเอาอันนี้มันลดความอ้วนน่ะนะเอาปลาเอาปลาได้น้ำกัน
ใจของลูก เออ
ค่ะ เพิ่นเลือก
อืม
เอาบุ
ได้ที่แล้วเพิ่นก็
อืม
มาจัดค่ะ
มาจัดค่ะผู้มัก
คุณนาย
โอ้
ป่าเขาใจด้วยนะคะ
ตวง คุณนายตวงจัดเลย
เสียดายว่าเห็นตอนปาดอันเนื้อมันสิได้
จัดเลยค่ะ
ดูนะ
โซ่เนื้อมันพร้อม
ดูนะคะดูนะคะ
เสียดาย
มาเลยค่ะมากินกับยายตวงเฮ็ดให้หลานแน่นี่
อืม เอาอันนั้นเนี่ยเด้อ
มาเลยค่ะ
เอาน้ำส้มน้ำหวานมาสู่ ลูกกินเนี่ย
เออ เรามาเลยค่ะไม่ต้องเกรงใจนะคะ
อืม
วันนี้วันกินนะคะ
วันนี้มันกินค่ะ
อืม
นานเห็นบ่
อือหือ
จัดไปค่ะ
อันนี้เธอสิลวกเอาเธอสิย่างฉันก็บ่รู้นะ
ลวกสิ
ตี
เนื้อปลาต้องลวก
เออเธอไปลวกอะไรเพราะว่าฉันไม่ชอบฉันกินเบื่อ
อืม
เหรอ
ปลา
อืม เพิ่นมีสระ
เพราะว่ามีสระปลามันเลยเบื่อปลา
เพิ่นมีสระปลา
เออจะไปเยี่ยมสระปลาอยู่นะ
เออสระปลากับน้ำขอนมันแล้วเด้ น้ำขอนบ่สวยเด้เธอมันเป็นน้ำขอนน้ำเขียวอืม
เหรอ ถ้าถ้าถ้าเราเอาเอาเหยื่อไปหว่านให้มันเนี่ย
บ่ขึ้นเพราะว่ามีแต่ปลาไงอืมมันมันน้ำ
ไม่ไม่ขึ้นเลยเหรอ เอาปลาใหญ่
บรรยากาศ
หน่อยมันจะบ่
ก็ไม่ขึ้นเหรอ
ไม่มันมันน้ำหน่อยมันจะไม่ขึ้นนะคะ
บรรยากาศ
บ่คือตอนน้ำหลายๆมันจะมาบุบบับอันนี้มันจะคอยมุย
บ้าน ยายศรี
ไม่เป็นไร
มุย
ช่วงนี้โควิด
ตอนที่เราไปเที่ยวเราว่าเรามาลุ้นด้วยกันว่าเราเอาอาหารให้ปลาแล้ว
บ่ค่อย เพิ่นบ่ให้มานั่งกินดอกค่ะ
อืม
อันปลาจะขึ้นมากินเหยื่อไหมแบบแต่งสิก็ได้
เออก็ได้แล้วแต่
กินก็นั่งห่างๆ
เวลาเขาตั้งหัวเรื่องเราว่าเรามาลุ้นด้วยกันว่าบ่อนี้มีปลาไหมก็ว่าไปสินะ
จ้า อืมน้ำใส่น้อยไปไหม
น้อยน้อยน้อย
อืม เอาผักใส่เลยนะคะ ผักใส่ค่ะ
มาเด้อมาเด้อมากินเนื้อย่างด้วยกันนะคะอาหารเย็นอาหารเย็น
มาเด้อค่ะมาเด้อ มาเด้อค่ะเด้อ
อาหารเย็นหรือว่าอาหารแรง
อาหารแรงเลยค่ะ
มามามา
อาหารแรงนะคะ
มีแต่ผู้หุ่นงามๆเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ดูหุ่นนะคะ
อ่า
อย่าโฟกัสที่หุ่นนะคะ
มีแต่คน <laughs> มีแต่ผู้หุ่นงามๆ <laughs> ป้าแก
นี่ คุณสวยๆแล้วก็บึกบึนบึกบึนใช่ไหม
มีแต่หุ่นบึกบึก
บึกบึน
มีแต่หุ่นบึกบึกนะคะ
หุ่นบึกบึน
เอาลงข้างล่างก็ได้อันนี้ อ่ะแล้วน้ำแข็งเขายังไม่มา นั่งกูจ๋านั่งกู
ค่ะ
มาเลยค่ะ มาได้ค่ะเด้อมาค่ะ กินหมูกระทะนะคะน้ำทีมงานยายตวง มีครูตุ๊กยายตวงแล้วก็ยายหลานอลเวงเจ้าของซ่องนะคะ ที่ลงนะคะ เข้าไปสนับสนุนด้วยค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะ
อย่าลืมนะคะ ไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วกดซับสไครบ์ด้วย
ชิ้นนี้เพื่อเอฟ ซี ชิ้นนี้เพื่อ เอฟ ซี
เอฟ ซี
เพื่อ เอฟ ซี ยายหลานอันยายหลานอลเวง
มาเลยค่ะมาเลยค่ะ มาโซ่ยนำกันนะคะ
อืมโซ้ยนะยายตวงนะชอบโซ้ย
อืม อืมอืม
อืม
จับอืม
โอ้ยได้กินแล้วตียายตวง
จ้า เอาแล้วจ้าอืม
ว้าย ยายตุ๊กยังบ่ได้กินเลยคีบหน้าคีบหลังอยู่
เอาเลยเลยค่ะเอาเลยค่ะ
หมื่นหน้าหมื่นหลังอยู่
จัดเลยค่ะ
อืม
จัดเลยค่ะ
มา
เลยค่ะ
ยังก็อันสามสิบกีบสบายนางสบายนางสบายนาง
สบายนางค่ะสบายนาง
สบายนางคำแรก
อืม
ได้กินเผื่อ เอฟซีก่อนนะคะ
จัดเลยค่ะ จัดเลยค่ะมาค่ะ
ไปเด้อ เจ้าเจ้าของช่องไม่ต้องกินหรอกทำคลิปอยู่แล้วล่ะ
อืม
จัดไปค่ะจัดไป
อืม
อื
อืม
ม
อร่อย ยายตวง confirm มาเลยค่ะ
แซ่บตะกะร้อน
อืม อืม
อืม
เอาเลยค่ะเอาเลย เขากินหนาหนาวเนาะ
แม่น
มันจะได้อุ่น
แม่นแล้วแม่นแล้ว
ตอนไปหนาหนาวไปกินซีฟู้ดกับพวกอ้ายโอ้แซ่บค่ะ
อุ้ยแซ่บคักเนาะ
แซ่บ นี่ทุกอย่างเนาะเลือกกินไม่ต้องของสดๆลงเลงลงเลงโกย
อยู่ไสกินอยู่ไหนอยู่
อืม
อยู่ เอ่อ
เห็นไปทางชายบ้านมาแม่นบ่ มีมีมีคลิปหนึ่งไปทำอยู่ทางนู้นแม้ทางไหนไม่ไม่ไม่ใช่ที่บ้านดุงเด้
อืม อืม ทาง
ทางออกไปทางไหนทางสว่างทางไหนโอ้ไปทางอุดรพุที่
ช่องอุดรไป แม่นค่ะ ถ้าประกันไปลาดไปทางตัวทีตัวแดน เขาบ้านเคาะมันจีนลาดออกไป
อะไรนะคะ โอเค
อืม
อืม
เอาร้านนะ
ได้เป็นจานแล้ว
เบิ่งยายตวงกินเป็นตาแซ่บตาแซ่บพี่น้อง
มาได้ค่ะมาเด้อมาเด้อ
กินโซ่กินโซ่
กินโซ่นะคะ
อืม
แซ่บแซ่บค่ะแซ่บแซ่บนะคะ
แต่พ่อเป็นลงคลิปบาดใดอัน
เอาอีก เอาอีกจักคำเอาอีกจักคำ
หมูหลึมเข้าไปเบิ่งตัว
อืม
สบายนาง
สบายนางนะคะเดี๋ยวนะคะ
สบายนาง
เดี๋ยวค่ะ กินจนตาตีพอหล่อนะคะ อืม อุ้ย
คำสุดท้ายของยายตวง ค่ะ ก็จบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ
มาเด้อมาเด้ อ ชิ้นใหญ่ๆชิ้นใหญ่ๆเพื่อ
ค่ะ
เอฟ ซี ทุกๆคนมาเด้อมาเด้อ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ โปรดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ